สวัสดีครับเขียวใบท่อม Hunting Outdoor Shop นะครับ วันนี้ จะมา รีวิวนะครับ วิธีการใช้ศูนย์เปิดนะของ หน้าไม้ตระกูล Hypersonic นะครับ ทุกรุ่นเลย จริงๆแล้วมันมีศูนย์เปิดนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ย ไม่ได้รีวิวนะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ท่านดู อันนี้ก็คือตัว Viper Hypersonic นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ฟุตต่อวินาทีนะ มีด้ามมาให้นะครับ หนึ่งชุดเนี่ยจะมีหน้าไม้แล้วก็ลูกนี้นะครับ แล้วก็กริปหน้า มีด้ามนะครับพานท้ายตัวนี้ยืดถอดได้นะครับ ท่านไปซื้อพานท้าย บี บี มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็น แกน สิบเก้า มิลนะครับ military นะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาประกอบกันก่อน ครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะสำหรับตัวหน้าไม้จริงราคาเนี่ยผมแจ้งไว้ทุกคลิปแหละ นะครับ ตัวนี้ก็ขายมา หลายปีแล้วนะครับ เป็นโมเดล ใหม่ออกมา น่าจะสองปีนะครับ น่าจะสองปีไม่แน่ใจนะ ก็พัฒนาต่อมาจากตัวแมมบ้านะครับ แมมบ้าเนี่ยเขาเป็น โบ Fast Piston crossbow นะครับ ก็คือเขามีมีด้ามนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้สลับกันได้นะ ระยะไกลอะไรไม่เท่ากันนะครับ ทุกอย่างไม่เท่ากันเลยนะครับ บางคนเข้าใจผิดนะครับ นึกว่าตัวนี้คือตัวแมมบ้ามาเปลี่ยนด้ามไม่ใช่นะครับ ลิ้มก็ไม่เท่านะครับ ความยาวระยะดึง stroke นะครับ รางความยาวไกลนี่ก็ไม่เท่านะครับ ไม่มีไม่มีอะไรเท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนสับกันไม่ได้ น็อตตัวนี้นะครับ เอาไว้ขันยันนะ เอาขันออกก็ได้นะครับ เอาไว้ขันยันตัว ขึ้นสายนะครับ เวลาเราไม่เล่น กันไม่ให้เด็กขึ้นสาย ตัวนี้ ที่เหลือเนี่ยก็คือน็อตที่เหลือเนี่ยก็คือเอาไว้ประกอบนะครับ ประกอบตามจุดได้เลยนะ ขันน็อตเก่าออกใส่น็อตใหม่ แต่วันนี้เราไม่มาได้ดูน็อตหรอกนะครับ เนี่ยพวกนี้ ความเร็วสูงนะครับ ความเร็วขนาดนี้ท่านไปดูในคลิปได้เลยนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเอายิงกวางล้มกันไปเยอะแยะนะครับ กวาง whitetail เนี่ย ใส่หัว broadhead ดีๆนะครับ หัว broadhead ผมก็มีนะ ส่วนมากเนี่ยอุปกรณ์พิเศษพวกนี้นะครับ พวกหัว broadhead หัวอะไรต่างๆเนี่ย หลายคนนะครับ ซื้อน้ำไม้จากที่อื่นมาแล้วก็สอบถามนะครับ ก็ ผมไม่ได้จำหน่ายทั่วไปนะครับ คือ ผมเอามาแล้วก็ขายให้ลูกค้าเป็นสวัสดิการลูกค้าที่ซื้อหน้าไม้จากผมนะครับ เดี๋ยว ลูกค้าจากที่อื่นเนี่ย ผมกำลังดูอยู่นะครับ อาจจะต้องบวกนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำไรให้ผมนะครับ ผมก็จะสั่งมาเผื่อท่านจะได้มีเล่นนะครับ เพราะบางคนเนี่ย สั่งมาแล้วก็มีลูกแค่สามลูกเนี่ยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีให้เล่นนะครับ มีอยู่แค่นั้นนะครับ หัวเปลี่ยนได้หัวใบมีดอะไรก็ไม่มีนะ ก็ น่าสงสารเหมือนกัน เดี๋ยว ผม เปรียบเทียบราคานิดนึงแล้วเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ตัวนี้ มันมาอย่างนี้มันขายอย่างนี้นะครับ ท่านเอาไปติดกล้องติดศูนย์ติดเรดติดดอทได้หมดเลยนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะให้ท่านดูนะครับ เป็นตัวอย่างคือวันนี้ผมจะมา ติดศูนย์เปิดนะครับ ศูนย์เปิดแบบศูนย์ตายนะครับ ศูนย์ใกล้นะครับบางคนเฮ้ยมันใกล้เกินไปหรือเปล่าพี่มันใกล้เกินไปมันจะ ได้เหรอนะครับ ปืนลูกโม่สั้นๆนะครับสองนิ้วครึ่งเนี่ยศูนย์ใกล้กว่านี้นะครับเขาก็ยังยิงกันได้เลยนะฮะ นะฮะขันยันเข้าไปนะครับ มันจะมี น็อต ตัวเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปตรงก่อนนะครับ ไม่ต้องขันแรงมากนะครับ งานพวกงานตัวนี้เนี่ยเป็นงาน สาม ดี ปริ้นนะครับ เป็น สาม ดี ปริ้น นะก็ ถือว่าสวยนะครับสวย นะ เดี๋ยวนะต้องขยับให้มันตรงก่อนนะครับ ขยับให้มันตรงตรงนี้นะครับ ถ้ามันเข้าร่องเนี่ย มันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะเคลื่อนได้นะครับเพราะเราใช้น็อตตัวเล็กนะ ก็แค่ขยับก็รู้แล้วครับ เนี่ยเราขันเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้ามันอย่างนี้ได้เนี่ยก็คือมันไม่ตรงนะครับ ถอยมานิดนึง ขยับนิดนึงขอให้มันตรง แล้วก็ค่อยขัน นะครับสองข้างนะเพื่อที่จะยึด ให้มันตรงนะครับเนี่ยท่านก็จะได้ศูนย์ เห็นไหมครับท่านก็จะได้ศูนย์เพื่อเล็งแล้วนะครับแค่นี้เอง นะครับ ศูนย์ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะมันมีพิเศษอยู่ด้วยก็คือมันเปิดไฟได้ เนี่ยเอาประแจใส่ตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหม นะครับมันเรืองแสงได้เนี่ย นะฮะ ท่านก็เล็งยิงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟปิดไฟให้ท่านดูนะ อันนี้เปิดไฟนะฮะ อันนี้ปิดไฟนะฮะ ก็ เป็น fiber optic นะครับ ตัวเนี้ย ซื้อไปนะครับ ท่านก็ใช้การเล็งเผื่อนะครับเพราะว่าศูนย์ตายอย่างเงี้ยเขาเล็งเผื่อ นะเราต้องมืออาชีพหน่อยนะครับแต่มันช่วยในด้าน tactical นะครับก็คือมันเล็กกระทัดรัดสวยนะครับมีแบบมีไฟก็มีนะครับ แบบไม่มีไฟก็มี เนี่ย อันนี้แบบไม่มีไฟนะครับ เนี่ย นะนี่ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้า เหมือนกันนะครับเอาไว้ก็ขันยึด ได้เลยนะครับมีสีเขียว กับสีส้ม สีเขียว เปิดไฟให้ดูนะ สีเขียวนะนี่ปิดไฟอยู่ เนี่ยเปิดไฟนะปิดไฟเปิดไฟปิด เปิดเนี่ย ก็ เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมนะครับ เนี่ยสำหรับท่าน นะปิด เปิดปิดเปิด ศูนย์ตัวนี้นะครับ ถามว่าเอาไปใช้งานอะไรนะครับมันเป็นงาน สาม ดี Print นะก็ผลิตขึ้นมานะครับ ไม่ค่อยที่จะ สำหรับผมนะคือเป็นงานใช้งานแข็งแรงทนทานแหละแต่ว่าในความสวยงามต่างๆเนี่ยมันงาน สาม ดี มันก็จะลักษณะนี้นะครับ ก็ มันเป็นงานผมว่าเชิงเทคนิคอลนะครับก็คือถ้าใช้สำหรับการป้องกันตัวเนี่ยเหมาะนะครับ ผมว่าเหมาะนะเพราะว่า มันเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับศูนย์เนี่ยตัวเนี้ยนะครับมีสีส้ม กับสีเขียวนะครับ แบบมีไฟกับไม่มีไฟนะครับ เปิดไฟ นะ เปิดไฟแล้วนะปิดไฟ เปิด ปิด เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สำหรับราคาเนี่ยนะครับศูนย์เนี่ย มีไฟเนี่ยห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับลูกค้านะที่ซื้อหน้าไม้จากผม นะครับแบบไม่มีไฟ สามร้อยห้าสิบ นะ ก็ ลองติดต่อกันมานะครับใครต้องการเอาไปเล่นนะ ส่วนหน้าไม้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับพันท้ายยืดหดได้ความเร็วสามร้อยกว่า นะครับ Hunting Outdoor Shop นะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เก้า ไอ้ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับความเร็วสูงมากนะครับตัวนี้ อันพวกนี้นี่คืออุปกรณ์เอาไปติดรอกยิงปลาได้นะเดี๋ยววันหลังว่างๆก็ ค่อยมาติดค่อยมาอะไรกันเองนะ ก็อย่างไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับมี หน้าไม้รุ่นใหม่ๆนะครับมานำเสนออยู่เรื่อยๆแล้วก็จะมีราคาพิเศษนะครับ คลิปละตัวสองตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตัวไหนน่าจะออกมาจัดโปรก็ฝากติดตามด้วยนะครับหลายท่านไม่ได้ติดตามนะครับพอมีโปรก็อาจจะไม่ทันนะ ไงฝากกด subscribe กดแจ้งเตือนอะไรไว้นะครับ เผื่อมีตัวที่ท่านชอบที่ท่านหมายตาอยู่ออกมานะครับท่านจะจะได้รับไปในราคาถูกๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ